เรามาดูดวงอีลอน มัสก์นะครับ อีลอน มัสก์เกิดวันจันทร์นะครับที่ 28 มิถุนา 2514 วันจันทร์ปีกุลนะครับ รหัสดวงก็ 215 นะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยมักจะพบกับความล้มเหลวผิดหวัง นะครับเพราะว่าอัตตาเนี่ยชนพยายะ ครับชนพยายะเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่มักจะเก็บเงินไม่อยู่ นะครับ คือ อัตตพยายะเนี่ย แปลเป็นสุขภาพไม่ดีก็ได้เกิดมามีการผ่าตัด นะครับล้มเหลวผิดหวังซ้ำๆแต่ตนุเขาดีนะตนุชนลาภะ นะครับตนุมัชฌิมาลาภะ เป็นคนที่ หาลาภผลได้ง่าย หรือมักจะมีลาภมรดก นะครับ แต่ตกดาวเสาร์เนี่ยคือได้มาแล้วก็ทุกข์ ได้มาแล้วก็ใช้นะครับ เพราะดาวเป็นบาปเคราะห์ นะครับ มาดูทานังเขาเกิดในตระกูลที่ดี ทานังพันธุทาสี มีเงินเป็นบริวารนะครับเพราะว่าทาสีคือบริวาร นะครับ แต่ว่า พอทานังชนทาสีเขามักจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงิน มักจะต้องใช้ความเหน็ดเหนื่อยอย่างหนัก นะครับ ดวงคนรวยเนี่ย ส่วนใหญ่นะ 80% ถึง 90% คู่จะเสียเนี่ยปัตตานี เขาได้คู่ดีนะได้คู่ที่มีฐานะร่ำรวยคอยส่งเสริมเขา แต่เนี่ยพอมีราหูอยู่ปัตตานีเนี่ย เขาก็เป็นม่าย เขาก็จะเป็นม่ายซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ย อีลอน มัสก์เป็นม่ายเพราะว่าราหู ทีนี้มาดู สุภะ เขามักจะไม่ค่อยถูกกับแม่ของเขา แต่แม่ของเขาเป็นคนดีนะ เพราะว่ามาตาสุภะ เนี่ยราชาโชค ชีวิตเขามักจะพบกับ ความล่าช้านะครับ เจริญก้าวหน้ายาก อีลอน มัสก์มารวยก็น่าจะ เอาเป็นว่าประสบความสำเร็จก็น่าจะ 40-50 แล้วนะ 40-50 แล้ว เวลาดวงจะขึ้นเนี่ยมักจะมีคนมาเตะตัดขาเขาเนี่ย สุภาพคือความก้าวหน้าวาสนาความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มักจะมีคนเตะตัดขาเขา นะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าฐานราชาโชค นะครับ คือมีอุปสรรคแต่ว่าผ่านไปได้ เพราะว่าราชาโชค ทีนี้มรณะปิตา บิดาของเขาไม่ค่อยช่วยเหลือนะครับมักจะพัดพรากจากบิดานะครับ แล้วก็มักจะพัดพรากจากบุตร แต่เขาก็มีลูกเยอะนะครับ คือบุตรพึ่งพาไม่ได้ บิดาพึ่งพาไม่ได้ เกิดมาก็ครอบครัวแตกแยกเพราะมีดาวอังคาร นะครับ หรือมีการผ่าตัด อุบัติเหตุนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าดาวเสาร์ ถ้าดาวอังคารเสียหรือ ดาวอะไรก็ตาม ที่เป็นดาวเสียอัตตาตนุมรณะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดมาครอบครัวแตกแยก แต่เขาเป็นนักสู้นะดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นนักสู้ ทีนี้กัมมะเป็นดาวเสาร์ เขามักจะเจอภาระที่เป็นงานใหญ่ๆงานที่มัน คนอื่นไม่ค่อยอยากจะทำกันนะ แต่เขาเป็นจักรพรรดิไงจักรพรรดิมีไหวพริบ การแก้ปัญหาดีมาก เพราะเลข14นี่ก็คือ อาทิตย์กับพุธ มีไหวพริบความฉลาดความว่องไวในการแก้ปัญหา นะครับ ตัวนี้เลยเนี่ย รวยเพราะตัวนี้เลยโสรสมงคล มหาเศรษฐีทุกคนนะ 80% ถึง 90% ต้องมีโสรสมงคลแล้วมหาจักรพรรดิเป็นเศรษฐีได้ไหมเป็นได้ ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าคุณมีโสรสมงคลเหมือนกัน แต่คุณขายก๋วยเตี๋ยวคุณก็จะรวยแบบคนขายก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้าคุณสร้างอสังหาคุณก็จะรวยแบบเจ้าพ่ออสังหาถ้าคุณเล่นหุ้นคุณก็รวยแบบคนเล่นหุ้น เข้าใจไหม อีลอน มัสก์เขาเกิดที่อเมริกามันเป็นประเทศที่เอื้อต่อการเป็นบุคคลระดับโลกเอื้อต่อ ความชอบความถนัดของเขาอย่างเช่นเทคโนโลยีอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าอีลอน มัสก์มาเกิดเป็นไทยแล้วโสรสมงคลก็อาจจะเป็น บุคคลระดับประเทศแต่อาจจะเป็นระดับโลกยาก เพราะว่าประเทศเนี่ยมันไม่เอื้อ กับนวัตกรรมประเทศไทยเราเป็นเมืองเกษตร นะครับ สรุปเลยนะครับ ชีวิตเขาไม่ง่ายเพราะอัตตพยายะไม่ง่ายเลยนะครับ ตนุลาภะ มัชฌิมาเนี่ย เขามีลาภปานกลาง แถมได้ลาภมาแล้วก็หมด ทุกไปอีก แต่ทีเนี้ยเขา มีโสรสมงคลไง พื้นดวงคนที่มีโสรสมงคลก็คือ ได้แล้วได้อีกมีราชาโชค แต่ปีจรก็หนักเหมือนกันบริวารเขาเสีย เนี่ยบริวารเขาเสียชนหินะ เห็นไหมครับ เขาจะค่อนข้างอาภัพเพื่อนไม่ค่อยมีเพื่อนที่จริงใจ นะครับบริวาร ผู้ชายที่อายุน้อยกว่ามักจะโกงหรือหักหลังเขาเพราะหินะเนี่ยคือความผิดหวังความไม่ดีต่างๆ ปีนี้ก็ประมาณ 54 เขารวยช่วงโสรสมงคล ตอนนั้นเขาอายุประมาณ 48 นะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าไปดูประวัติเขาน่าจะรวยตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับ เขาสร้าง PayPal อะไรประมาณนี้ครับ ลองไปดูกัน อันนี้เรามาดูดวงแล้วกันเนาะคนรวยต้องมีโสรสมงคล นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูเศรษฐีคนอื่นนะครับ